สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำลัวสคริปต์ของ Jumper T-lite นะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของ GitHub นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ไปใส่ใน SD card ของ Remote Control นะครับทำการดาวน์โหลดไฟล์เลยนะครับ เป็นไฟล์ .zip นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วทำการแตกไฟล์นะครับ จากนั้นทำการเอาไฟล์ไปใส่ใน SD card ของรีโมทนะครับ เราจะใช้โฟลเดอร์นี้นะครับ ไฟล์มี 3 อันนะครับ เป็นพวกโลโก้กับไอ Lua script นะครับ จากนั้น Copy ไฟล์ GPS Viewer Copy ไปยังโฟลเดอร์ Tools แล้วก็ทำการวางไฟล์เลยครับ จากนั้นก็ Copy อีกไฟล์หนึ่งนะครับ พาไปยังโฟลเดอร์ Script แล้วก็ Telemetry นะครับ ก็กดวางเลยครับ อันนี้ไฟล์มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์สุดท้ายนะครับ BMP Copy ไปไว้ในโฟลเดอร์ Telemetry ครับ ของ SD card นะครับ กดวางไปเลยครับ นี่ไฟล์มีอยู่แล้วนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในรีโมทกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันในรีโมทนะครับ กดตรงปุ่มโมเดลนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนไปเจอหน้า Display นะครับ เนี่ยครับตอนนี้สกรีนหนึ่งผมใช้เต็มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสกรีน2นะครับ ตรง None เลือกเป็นสคริปต์นะครับ จากนั้นเลื่อนขวานะครับ เลือกตรง GPS X9L นะครับ จากนั้นก็กด Display Show นะครับ โอเคครับ ได้แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ